สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบเก้า นะคะ วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองห้าหกห้า นะคะ วันนี้ตอนนี้สาวดำก็ เดินทางนะคะ เดินทางมาธุระ นะคะที่ อุบลนะคะ เพราะว่าต้องจำเป็นมีความจำเป็นต้องเดินทางมาที่อุบลนะคะ แล้วก็วันนี้อากาศไม่ไม่ร้อนค่ะ อากาศครึ้มพอดีค่ะท่านผู้ชม นะคะ ก็มากับ น้องชายนะคะ มากับน้องชายมากับน้าแมน มากับน้องสะใภ้นะคะ ค่ะ แล้วก็มากับ มากับพระอาจารย์นะคะท่านไปธุระนะคะ ก็มากันหลายคนค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะที่ ยังไม่ทอดทิ้งสาวดำนะคะ ยังอยู่เป็นเพื่อนคู่ คิดมิตรคู่ใจกันอยู่นะคะ ขอบคุณทุกท่านค่ะที่ส่งปัจจัยมาถวายพ่อปู่สามแปดแปดนะคะเลข เลขที่สวนธรรมเข้ามาแล้วสามงวดนะคะ งวดแรกเลยก็เข้าสามตัวตรง แล้วก็สามตัวโต๊ดมีหลักฐานชัดเจนให้ท่านได้ดูแล้วนะคะ แล้วก็เข้าสองตัวทั้งบนทั้งล่างนะคะ งวดที่หนึ่งงวดที่สองก็เช่นเดียวกัน งวดที่สองก็เข้าสามตัวตรง แล้วก็มีสามตัวโต๊ดบนล่างนะคะ ทุกๆท่านก็ ดูกันแล้วเนาะได้แคปไว้นะคะหลายเข้าหลายอาจารย์เข้าหลาย ใบนะคะ ในงวดนี้เป็นงวดที่สามไม่มีเข้าสามตัวนะคะ เข้าเฉพาะ สองตัวบนล่างค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของ แม่ย่าไพรีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของแม่ย่าศรีดาจันทร์ ของพ่อปู่ศรีสุโธพ่อปู่ใหญ่ หลาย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 คนนะคะที่เข้านะคะ แต่ เอฟ ซี ทุกท่านก็คงจะได้เห็นได้ดูกันแล้วนะคะสำหรับ ตัวเลขของงวด ที่ผ่านมาค่ะ ของงวดนี้สาวดำก็ลงไปแล้วนะคะ เมื่อคืนนี้นะคะ ซึ่ง ได้ลงให้แล้วซึ่งให้ท่านได้ดูที่บ้านนะคะ แต่ว่าตอนนี้สาวดำเดินทางนะคะ เดินทางไปธุระที่จังหวัดอุบลค่ะ นะคะท่านผู้ชมก็เลยได้ ไลฟ์ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะคะ ว่าตอนนี้ว่าสาวดำเดินทางนะคะไปธุระนะคะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่สั่งครีมมานะคะ วันนี้คุณแม่สาวดำก็จะได้ส่งอีกสี่ สี่คนนะคะ และอีกสองคนหนึ่งก็ยัง สั่งจองไว้แล้วแต่ยังไม่ได้โอน เงินมานะคะ ก็บอกเอ่อข่าวดีไปยัง เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้ครีมก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อวานนี้คุณแม่สาวดำก็ไปส่งให้ห้าคนนะคะ วันนี้ วันนี้ไปธุระอยู่นะคะแต่ว่าจะพยายามส่งให้ได้วันนี้นะคะถ้าส่งไม่ได้ก็ขอไปเป็นวันพรุ่งนี้นะคะถ้าว่าธุระยังไม่เสร็จนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วฝาก ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะสำหรับ ตัวเลขก็ขอให้ทุกท่านได้มีโชคมีลาภกันอีกนะคะก็เหมือนที่สาวดำเคยบอกนะคะว่าเลขสวนธรรมถ้าเข้าเข้ายาวเลยนะคะแล้วก็ไม่ไม่ใช่เข้าอาจารย์เดียวหรือใบเดียวแล้วก็เข้าห้า ห้าหกใบห้าหกอาจารย์นะคะงวดเมื่อกี้นี่ก็เก้า เก้าใบเลยทีเดียวนะคะแม่ของอ่า อ่าแม่ อ่าแม่สมุทรปราการก็เข้านะคะ ค่ะตามที่สาวดำให้ท่านได้ดูไปกับท่านผู้ชมนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็อย่าลืมนะคะสำหรับตัวเลขที่สวนธรรมนะคะขอบคุณทุกคนทุก เอฟ ซี ที่ยังอยู่เป็นแรงใจให้สาวดำนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำพารวยด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ซึ่งกันและกันเนาะจะเฝ้าตอดจริงกันเด้อแม่แม่พ่อแม่พี่น้อง เนาะมันจะต้องมีสักวันล่ะที่เฮาถึงเนาะ เลขสวนธรรมกับเขาสามตัวตรงเลยจังแปดศูนย์เจ็ดของพ่อปู่เจ๊กนะหางเดียว นะคะแล้วก็ของ อาอาจารย์สิงห์เล่าขาวก็เข้าอาจารย์ ของผู้ใหญ่ใจเย็นเข้า สามตัวตรงนะคะแล้วก็ของอาจารย์เลขลับของอาจารย์พลกทมนะคะเข้าสามตัวสองตัวกันทั้งนั้นเลยนะคะเพราะฉะนั้น หายากนะคะเลขหลายๆหลายๆที่หลายๆ หลายๆที่ค่ะที่จะเข้าสามตัวตรงบ่อยๆเนี่ยนะคะมันก็ไม่ค่อยจะมีแต่เลขที่สวนธรรมมีแล้วก็เป็นหลักฐานชัดเจนนะคะสาวดำจะเขียนใส่กระดาษ เอ สี่ ตัวบักใหญ่เลยนะคะแล้วก็ลงให้ย้ำแล้วย้ำอีกนะคะเวลาหวยออกมาก็ หลายๆท่านก็บอกว่าลืมทีนี้อย่าลืมนะคะอย่าลืมค่ะ นะคะขอบอกว่าอย่าลืมนะคะแล้วก็ท่านที่จะส่ง ปัจจัย ทำบุญให้ส่งเข้าที่บัญชีของพ่อปู่สามแปดแปดเลยนะคะที่สาวดำบอกไปอ่ะนะคะ ค่ะแล้วก็ ก็ ครีมนะคะครีมก็ add ไลน์เข้ามาค่ะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ด หรือว่าท่านจะ สั่ง วัตถุมงคลนะคะโดยเฉพาะ พ่อท้าวเวสสุวรรณโนนะคะซึ่ง พ่อปู่ท่านได้บอกสาวดำให้บอก เอฟ ซี ว่าปีนี้เป็นปีของพ่อปู่เวสท้าวเวสสุวรรณโนนะคะซึ่งท่านมีไว้กราบไหว้ไว้ไว้กราบไว้ไหว้ไว้บูชานะคะใส่กรอบไปที่เรียบร้อยอย่างสวยหรูเลยทีเดียวค่ะนะคะใครเกิดวันอะไรก็ให้ก็ให้สั่งมาตามใบใบอ่าตามวันขอโทษจะตามวันของตัวเองเกิดนะคะวันนี้สาวดำเดินทางก็เลยไม่ได้มีตัวอย่างให้ดูนะคะ แล้วเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้สาวดำกลับบ้านแล้วก็สาวดำก็จะถ่ายนะคะรูปพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะซึ่งเอามาใส่กรอบซึ่งพ่อปู่ได้สวด ยัดให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลายๆท่านก็มีมีมีแบบเดียวเลยนะคะมีเฉพาะแบบที่แฝนที่ร้านค้า หรือที่บ้านนะคะเป็นเป็นอ่าเป็นใส่กรอบ เป็นใส่กรอบสวยแล้วก็ใบ อันใหญ่นะคะอันใหญ่นะคะ อ่าแล้วพ่อปู่ก็สวดทำพิธีให้เป็นที่เรียบร้อยนั้นนะคะก็คือกรอบละ หนึ่งพัน บาทนะคะ ใบละ หนึ่งพัน บาทค่ะรูปละ หนึ่งพัน บาทเดี๋ยวสาวดำกลับมาแล้วจะถ่ายให้ท่านได้ดูตัวอย่างนะคะมีมีทุกสีค่ะท่านสั่งจองมาได้ตามสีพ่อปู่ศรีสุโธเป็นผู้ อ่า สวดยัดให้แล้วนะคะซึ่งท่านอนุบอกให้สาวดำให้บอก เอฟ ซี ปีนี้เป็นปีของพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณโนนะคะ อ่า ไม่ใช่เฉพาะโชคลาภนะคะการทำมาค้าขายทำมาหากินนะความเป็นอยู่ให้เจริญรุ่งเรืองนะคะไปข้างหน้าในเมื่อเรามี รูปพ่อปู่ท้าวเวสสุวรรณโนไว้กราบไหว้บูชาและอธิษฐานจิตนะคะหลายๆท่านก็คงจะรู้กิตติศัพท์ท่านนะคะส่วนเหรียญของพ่อปู่ศรีสุโธก็ยังมีนะคะคำหมากพ่อปู่ก็ยังมีนะคะ และ ตะกรุดเหลืออยู่เหลืออยู่สี่สี่อันนะคะคือคือหมดแล้วก็หมดเลยตั้งแต่โน่นละไก่ยังเหลือเหลืออยู่สี่อันค่ะตะกรุดของพ่อปู่นะคะรุ่น อ่า อะไรนะรุ่นรุ่นฟ้า รุ่นฟ้าลงหรืออะไรแหละสาวดำจำ จำได้อะไรฟ้าฟ้าเนี่ยรุ่นฟ้าลงนะคะ ก็ฝากบอก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับเอ่อ เอฟ ซี คนใหม่ๆ add ไลน์เข้ามานะคะไม่รู้ไม่รู้เบอร์โทรใช่ไหมคะอ้าวเบอร์โทรมีเบอร์เดียวนะคะศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ด นะคะท่านที่จะสั่งครีมนะคะให้ส่ง เงินไปที่ธนาคารกรุงไทย สี่ สอง สอง ศูนย์ หก ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง ชื่อภัทราพรรุ่งพรเทวีนะคะอ่าอันนี้เป็นเป็นหมายเลขโทรศัพท์ของธนาคารที่ท่านจะส่ง อ่ามาจองไอ้ครีมนะคะ ครีมของสาวดำใช้ง่ายๆนะคะท่านผู้ชมใช้ง่ายมากนะคะเป็นครีมบำรุงและครีมกันแดดและครีมและครีม รักษาฝ้าโรครอยเหี่ยวย่นนะคะ ครีมใช้ง่ายๆแต่ก่อนที่จะนอนนะคะท่านอาบน้ำนะคะ แล้วก็ซับหน้าพอหมาดๆไม่ให้ซับหน้าแห้งนะคะแล้วก็เอามือแตะครีมนิดเดียวค่ะแล้วก็เกลี่ยให้ทั่วใบหน้า นะคะเกลี่ยให้ทั่วใบหน้าเลยค่ะแล้วครีมเมื่อถูกน้ำแล้วมันจะลื่นแล้วอย่าลืมเกลี่ยลงมาที่ลำคอด้วยนะคะแล้วก็นอนค่ะตอนเช้าขึ้นมาท่านไม่ต้องล้างออกนะคะ มีแต่สีสีฟันแปรงเฉยๆนะคะแล้วท่านก็ทาแป้งแต่งตัวไปทำงานปกติค่ำมาท่านก็มาอาบน้ำล้างออกแล้วก็ทาครีมแล้วก็นอนตื่นเช้าขึ้นมาท่านก็ไม่ต้องล้างออกมีแต่สีฟันแปรงนะคะแล้วท่านก็แต่งหน้าไปทำงานได้เหมือนเดิมเขียนคิ้วทาปากใส่ขนตาทุกอย่างได้เหมือนเดิมค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็ใช้ สาวดำก็บอกอ่าให้การันตีท่านเลยนะคะว่าท่านใช้ติดกันถึงแปดวันนะคะดูว่าจะมีคนทักท่านไหมว่าหน้าท่านดีขึ้น หน้าเต่งตึงขึ้นแล้วก็หน้าดีขึ้นเนียนขึ้นนะคะแล้วท่านใช้แป้งเบอร์อะไรก็บอกด้วยนะคะบอกด้วยค่ะว่าใช้แป้งเบอร์อะไรนะคะอาจะได้จัดให้ถูกแล้วบอกสีมาด้วยค่ะสีผิวนะคะถ้าท่านเป็นคนผิวสีสีสองสีผิวสีผิวมันสีสาวดำเนี่ยค่ะสาวดำนี่เป็นคนผิวสองสีใช้เบอร์สามนะคะ นะคะถ้าท่านคนขาวท่านก็ต้องใช้เบอร์หนึ่ง เบอร์สองนะคะเบอร์สองนี่มันจะออกแดงนะคะเพราะฉะนั้นต้องคนขาวขาวจ้วเลยก็ต้องใช้เบอร์สองนะคะถ้าขาวออกเหลืองก็ใช้เบอร์หนึ่งนะคะแต่ถ้าคนผิวเนื้อดำแดงหรือผิวสองสีใช้เบอร์สามค่ะมีทั้งหมดสามเบอร์นะคะ อย่าลืมนะคะ add ไลน์เข้ามาศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก เจ็ด สาม สอง หก เจ็ดนะคะ add ไลน์เข้ามาค่ะเดี๋ยวสาวดำจะให้ดูให้ดูหมายเลขบัญชีที่ท่านจะ ที่ เอฟ ซี จะร่วม ทำบุญนะคะให้ส่งเงินไปที่บัญชีของพ่อปู่เลยนะคะ อ่านะคะเดี๋ยวสาวดำหาก่อนนะว่าอยู่ตรงไหนเนาะมัน ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ เดี๋ยวสาวดำหาแป๊บหนึ่งค่ะท่านผู้ชมนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งค่ะ บัญชีพ่อปู่นะคะ อย่าลืมนะคะถ้าท่าน ชื่นชอบตัวเลขท่านชอบท่านก็ซื้อนะคะเลขที่สวนธรรมนะคะ เลขที่สวนธรรมนะคะถ้าท่านไม่ชอบเราก็ไม่ต้องซื้อนะคะคือชอบก็ซื้อไม่ชอบเราก็ไม่ไม่ซื้อก็อย่างนี้แหละค่ะสาวดำก็บอกพูดตรงๆเนาะไม่รู้จะบอกว่ายังไงล่ะเออไม่ชอบก็คือไม่ต้องซื้อถ้าเราชอบเราก็ซื้อ นะคะมันแล้วแต่โอกาสและบุญวาสนาของเราค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเงินเทวดานั้นไม่ใช่เอาไม่ใช่ได้ง่ายๆต้องขึ้นอยู่กับคนที่ทำบุญทำทานขยันขยันทำบุญทำทานค่ะ นะคะขยันทำบุญทำทานนะคะและที่ถูกรางวัลถูก น้อยถูกมากก็ขึ้นอยู่กับบุญกุศลของเราที่เราสร้างมานะคะเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสกับการเสี่ยง ดวงเสี่ยงบุญวาสนาไม่ต้องไปซื้อมากมายนะคะ ซื้อไม่กี่ตัวก็ถูกถ้าหากว่าบุญกุศลที่เราทำไปนั้นอาจจะได้ส่งผลเราแล้วในขณะนี้อย่างเงี้ยนะคะ โอ้สาวดำหาไอ้นี่ไม่เจอ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวนะคะขอเวลานิดนึงค่ะ อ่าเจอแล้วนะคะ นี่ค่ะหมายเลขบัญชีนะคะหมายเลขบัญชีของ อ่า พ่อปู่สามแปดแปดก็คือเบอร์นี้นะคะ อ่า แคปเอานะคะ อ่าแต่ว่า ธนาคารกรุงเทพนะคะ ธนาคารกรุงเทพนะคะท่านผู้ชมขอทุกทุกท่านโชคดีนะคะ อยู่ในรถนะคะก็เลยขยับกระเยื่อ